สวัสดีครับ ในวันนี้พระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเรื่องผู้หว่าน ซึ่งเราได้ยินกันหลายครั้งแล้ว แต่คำถามคือ เราได้ตอบสนองต่อพระวาจานั้นอย่างไร หรือเพียงแค่ได้ยินแล้วก็ลืมเลือน พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องของผู้หว่านที่ออกไปหว่านเมล็ดพันธุ์ บ้างก็ตกริมทาง บ้างตกบนพื้นที่มีดินเล็กน้อย บ้างตกท่ามกลางพงหนาม และบางส่วนก็ตกในดินดี เราทุกคนเคยได้ยินเรื่องนี้ แต่วันนี้เรามาไตร่ตรองด้วยกันว่า ดินในใจของเรานั้นเป็นดินแบบไหนกันแน่ เพราะพระวาจาของพระเจ้าเปี่ยมด้วยพลัง พลังที่จะปลอบโยน เปลี่ยนแปลง และทำให้ชีวิตเราผลิดอกออกผล แต่ผลนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ แต่อยู่ที่ว่าใจของเราพร้อมจะเป็นดินดีให้พระวาจาหรือเปล่า หากใจของเรายังแข็งกระด้าง ขอให้พระหฤทัยของพระเจ้าทำให้ใจเราอ่อนนุ่มลง หากใจเรายังตื้นเขิน ขาดรากแห่งความเชื่อ ขอให้เราสร้างรากลึกผ่านการภาวนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากใจเราถูกพันธนาการด้วยหนามแห่งความกังวล ความโลภ หรือความมัวเมา ขอให้เรากล้าที่จะถอนพงหนามเหล่านั้นออก เพื่อให้พระวาจาเติบโตในจิตใจของเรา และหากใจของเรากำลังเริ่มเปิดรับพระเจ้า แม้จะยังไม่สมบูรณ์ ขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงทำให้ดินของเราอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกวัน เพียงเรายอมให้พระองค์ทรงทำงานในตัวเรา